คุณผู้ชมครับ ตอนนี้เรามีช่องใหม่ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีชื่อว่า Oil Craft กันนั่นเอง ซึ่งภายในช่องนั้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเล่นเกม Minecraft ด้วยนั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบเกม Minecraft แล้วก็ชอบผมด้วยนะครับ อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องใหม่ของเราโดยมีชื่อว่า Oil Craft กันนั่นเอง โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast นั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม
นี่ อืม อืม
Minecraft กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับพ่อตาก็กลับมาอยู่กับเรากันอีกแล้วนะฮะสวัสดีครับพ่อตานี่เน่
ใช่ครับผม นี่ครับ
<laughs>
โอ้
หลังจากที่เราได้เล่นคลิปไปก่อนหน้านี้นะโกนะก็คือไอ้ที่เป็นชุดเกราะนะที่มันทำมาจากบล็อกน้ำนะซึ่งวันนี้เราก็อยู่ใกล้น้ำสมใจนึกเลยนะโกนะแต่ว่าวันนี้นะโกนะเราจะไม่ได้มาคราฟของจากบล็อกน้ำเว้ยแต่ว่าเราจะมาทำการคราฟของจากบล็อกลาวาฮะคุณผู้ชมโอ้ย
ใช่ผม ใช่ อืม โอ้ย แรม เอา อะไรอีกอะ เฮ้ย น่าสนใจ
อันนี้ ใช่อันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก เพราะฉะนั้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเกมเมอร์โกดไป
ครับผม ได้เลย
เพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะไปเล่นกันสำหรับใครมาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe พวกเรา2คนกันด้วยนะฮะ
ใช่แล้ว
เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง <laughs> ทำไมบ้านหลังนี้แม่งลอยได้วะ
นั่นน่ะสิเอ๊ะ
<laughs> ประตูทางเข้ามันมีนะแต่ว่า
เอ้า
มันไม่มีทางขึ้นวะ
แล้วมันจะขึ้นแล้วมันจะขึ้นยังไงวะน่ะ
นั่นน่ะสิโอเคเดี๋ยวเราจะทำภารกิจกันนะครับผู้ชมโดยการที่เราจะให้โค้ชเนี่ยไปหาของนะฮะซึ่งจริงๆแล้วผมก็ไปหาด้วยนั่นแหละคุณผู้ชม <laughs>
อืม ครับผม เอ้าเพื่อวะอหย่างวะ
แล้วกูจะพูดเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะโค้ชนะโอเค
เบลอ เบลอ
ไหนดูซิเอ้ยอันนี้ก็ไม่มีกล่องเว้ยเฮ้ยโอ้ทำไมบ้านพวกนี้แม่งไม่มีทางขึ้นให้กูเลยวะ
อะไรวะ
<laughs> แม่งมีประตูแต่ไม่มีทางขึ้นเว้ยเฮ้ยโอเค
โอ้โหอะไรวะเนี่ย ว่าตัวขา
เดี๋ยวเราจะให้โค้ดนะฮะลองไปหาของภายในปราสาทดูนะเพราะว่าผมคิดว่าภายในปราสาทเนี่ยมันอาจจะมีของอยู่ก็เป็นไปได้นะฮะ
ปึ๊บ มีอะไรไม่มีโบ
ไหนมึงโบเหรอโอ้แย่ครับคุณผู้ชมนี่แก
ปึ๊บ
ไอ้โค้ดมึงดูบ้านหลังนี้ดิ
ฮะ
ไม่มีทางขึ้นอีกแล้ว
อีกแล้ว ครับเนี่ย คุณอยู่ยังไง
นั่นดิมันรู้ว่ามันห่อกันได้วะโค้ดงงมากเลยเนี่ย
นั่นน่ะสิ
โอเคฮะคุณผู้ชม
คุณบินได้อย่างนั้นเหรอ
เหมือนกับว่าบ้านหลังนี้ก็ไม่มีของนะโกนะโอเคเราไปหาหลังอื่นกันต่อไปโกด
โอ้
let's go let's go สิ่งที่เราอยากได้มากที่สุดเลยนะโกดามคือเราต้องการบล็อกน้ำแข็งอะไรประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชมเราก็ต้องการ
ไป let's go อืม คุณต้องเข็มเลยอะ
ใช่แล้วเราก็ต้องการลาวาด้วยด้านบนนั้นมีอะไรไหมโกดฮะ
บล็อกน้ำแข็ง
อ๋อดีถ้างั้นเอาลงมาเลยเพื่อนเอาลงมาเลยเดี๋ยวกันเนี่ย
ได้เลย
มึงลงแบบรุนแรงมากเลยโกดโอเคเราจะทำการแบ่งกันแบบคนละครึ่งนะฮะคุณผู้ชมนี่โอเคไปหลังจากที่เราได้บล็อกน้ำแข็งเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะโกนะ
โอเค เรียบร้อย ครับผม
เราต้องมีลาวาไปเพื่อนเพราะฉะนั้นอ่ะ
อื ม
ดูจากทรงแล้วคือเราจะต้องไปหา pickaxe ก่อนเพื่อไปหาเหล็กหลังจากนั้นก็เอาเหล็กนะครับมาเป็นถังแล้วเราก็ค่อยไปตักลาวานะฮะคุณผู้ชมนี่
ได้เลย จัดไปจัดไป
โอเคเพราะฉะนั้นปรากฏเราก็ไม่รู้กันนะว่าแถวนี้มันมีลาวามากขนาดไหนนะฮะไอ้กดมึงเดินไปทางขวานะแล้วกูเดินไปทางซ้ายโอเคไหมแล้วเกิดสมมุติว่าเจอหลุมหรือว่าเจอลาวาอะไรแบบนี้น่ะก็ให้ตะโกนเรียกกันนะฮะคุณผู้ชมจะได้แบบ
ได้เลย ได้เลยครับผม
เฮ้ยแต่ว่าเราอยู่ใกล้ทรายในรูปแบบนี้น่ะเราน่าจะเจอถ้ำหรือว่าเราน่าจะเจอลาวานะฮะคุณผู้ชมเพราะว่าในตรงนี้น่ะโอ้เจอแล้วโกดเจอแล้วนี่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 อยู่ด้านนี้ไหนมานี่ไงนี่เดินมาเดินมาโกดเดินมานี้กลับมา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 นั่นแหละตรงมาตรงมาตรงมาดีมาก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 โอเคฮะ
อืม เอา เอาเห็นแล้วเนี่ย เด็กตัวจิ๋ว
ใช่ตอนนี้เราเจอลาวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะคุณผู้ชมซึ่งลาวาแอ่งนี้เหมือนกับว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเลยนะโกนะเพราะว่า
โอ้โห อืมหอม
เราสามารถปั๊มได้แบบใช่มันก็จะหอมหวานมากๆเลยนะโกแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เรายังไม่มีคือเราไม่มีถังวะ
หอมเลย
<laughs> ถังตักลาวา <laughs> โอเคเพราะฉะนั้นนะฮะคุณผู้ชมเราเจอลาวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นเราต้องไปหาดูนะฮะว่าแถวนี้น่ะมันมีถ้ำให้เราเนี่ยทำการค้นหากันหรือเปล่านั่นเองนะครับหลังจากที่เราได้คราฟในคลิปก่อนนะฮะคุณผู้ชมทำให้พวกเรารู้ว่าถังลาวาเนี่ยจริงๆแล้วเรามีแค่ถังเดียวก็น่าจะเพียงพอแล้วนะฮะไม่จำเป็นที่จะต้องตะบี้ตะบันมีทุก
นั่นน่ะสินะ อืม
7-8 ถังนะฮะซึ่งมันจะเกินความจำเป็นมากๆเลยโอเคเพราะฉะนั้นนะครับ
รับรับสาบรับสาบ
เราก็หาเหล็กแค่ประมาณ3ชิ้นก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับ
โอเคได้ 8 ชิ้น
เดี๋ยวกันนะ โอ้โห มึงนี่ไม่แบ่งกูเลยนะโกดโอ้โหจบแล้วฮะคุณผู้ชมนี่คือโฉมหน้าเกมเมอร์โกดนะฮะที่ไม่แบ่งอะไรให้เราเลยนะครับ
แปดชิ้น <laughs> เรียกว่า อืม
ตอนนี้มึงกำลัง craft ถังใช่ไหมไม่ craft ถัง craft เตาเผาใช่ไหม
ใช่กำลังจะเตาเหลาแล้ว
โอเคได้เลยแต่ว่าตอนนี้เราไม่มีเชื้อเพลิงแล้วคุณผู้ชมเหมือนกับว่าด้านล่างนั้นไม่มีในส่วนของโคเลยนะฮะโอเคถ้างั้นเดี๋ยวเราจะให้เป็นหน้าที่ของเกมเมอร์โกดนะฮะคุณผู้ชม
โบะ
ถ้างั้นเดี๋ยวกูไปตัดต้นไม้มาให้กันละกันนะโกดนะเพราะว่าเราจะได้มีเชื้อเพลิงนะฮะในการ
ได้เบอร์ได้เบอร์
craft อุปกรณ์นั่นเองนะครับโอเคได้มาทั้งหมด3ชิ้นตามที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วนะฮะระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะให้โกดเนี่ยได้อยู่เฝ้านะฮะคุณผู้ชม <laughs>
เอาเลยนะ
แท่นเผาของเรา
ขั้นเหาด้วย
นี่ไงมึงได้รับหน้าที่ไอ้โกดมึงก็อยู่ตรงนี้พออะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราจะทำการไปตัดต้นไม้แทนนะฮะคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆโอเคไหม easy โกดบอกแล้วทุกอย่างมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า
โอเค โอเค
easy easy นะฮะเอ้าโกดมึงไม่ใส่เชื้อเพลิงอ่ะ what
แต่ไม่มีไม่มีไง
เอ้าแล้วทำไมมึงถึงมีไฟในถ้ำได้อ่ะ โอ
อ๋อ้ เพิ่งขุดเพิ่งขุดถ่านเมื่อกี้
จบแล้วฮะคุณผู้ชมโอ้ จบแล้วครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูโฉมหน้าเกมเมอร์โกดนะฮะ
อะไร อะไรกันครับเนี่ย
แย่จริงๆเลยมึงไม่ใส่เชื้อเพลิงเลยเมื่อไหร่มันจะเผาเสร็จวะฮะโกดอะโธ แย่มากๆเลยนะฮะโอเคระหว่างนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ของเพื่อต้อนรับถังลาวาของเรานั่นเองนะครับนี่โอเคเราอาจจะต้องรอนานมากเลยนะคุณนะดูตรงนั้นใช่กว่าที่มันจะเผาเสร็จก็ใช้เวลานานพอสมควรเลยนะฮะว่าเราจะต้องใช้ทั้งหมด
อี รอแห้งเลย รอแห้งเลยครับ อืดอืดมาก
3ก้อนเลยทีเดียวนะฮะคุณผู้ชมโอเคฮะคุณผู้ชมตอนนี้นะครับเราได้ถังลาวาเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคกดหลังจากนั้น่นะคือเราจะต้องเอาไอ้นี่ไปด้วยเราต้องเอาอุปกรณ์2 อย่างนี้ไปด้วย
เย ไอพวกนี้แก๊งอืม
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้เอาไปคับแถวๆนู้นไปกดเรากลับไปที่ตรงลาวาของเรากันเลยดีกว่านะฮะคุณผู้ชมโอ้โห
ได้เลยเดียว
เพิ่งสังเกตเห็นเนี่ยนะโกดว่าเรามีน้ำแข็งอยู่ทั้งหมด2ชนิดด้วยกันนะฮะคุณผู้ชมก็คือจะมีน้ำแข็งปกตินะฮะแล้วก็เป็นแพ็คน้ำแข็งด้วยนะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นแพ็คน้ำแข็งเนี่ยนะโกดเวลาเราเอามา
อืม
craft เนี่ยเหมือนกับว่ามันจะได้ไอตัวที่มันเป็นแผ่นลาวาได้เยอะมากกว่าเดิมเว้ยปกติถ้าเกิดเป็นบล็อกน้ำแข็งใช่ไหมจะได้แค่1ถ้าเกิดเป็นแพ็คน้ำแข็งเนี่ยเราจะได้หมด4ชิ้นเลยเว้ยโกดอ๋อ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูกันวิธีการครับก็เหมือนเดิมเลยนะโกดนะก็คือเอาน้ำแข็งไว้ข้างบนซ้ายแล้วก็ข้างๆน้ำแข็งก็จะเป็นลาวาใช่เหมือนเดิมเลย
แบ่งของมาเลย แบ่งของมาหน่อย
ใช่ฮะ
แบ่งของมาหน่อย
ของอะไร
ไอ้น้ำแข็งอ่ะให้ไปหมดเลยไม่ได้แบ่งไว้
What the fuck อะไรกันครับเนี่ยโอ้นี่คือโฉมหน้าของเกรมเมอร์โกดนะฮะคุณผู้ชมโอ้แย่มากๆเลย
ใช่มีเท่านั้น เออ ชมอะไรวะ
งงมากเลย
ก็ให้ไปหมด ก็ให้หมดทุกอันนะไม่ได้แบ่งไว้
โอ้เราอุตส่าห์บอกแล้วนะฮะให้เกรมเมอร์โกดเนี่ยทำการแบ่งไว้นะฮะแต่แย่มากๆเลยนะโกด โอเคฮะคุณผู้ชมอ๋อถ้าเกิดเป็น
ว้าวสี่อันว่ะ
ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นแพ็คนะเป็นแพ็คเป็นสีเลยเหรออู้ได้เยอะว่ะคุณผู้ชมโอเคเราลองใช้แพ็คบ้างนะครับ
อืม
ได้มา6ฮะคุณผู้ชม ถ้างั้นเราต้องตักลาวาเพิ่มโอเค
ตืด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 
โดเพิ่มโดเพิ่มโอเค เราได้มา6แล้วใช่ไหมแล้วก็10อันนี้นะฮะ
โอเค ดับไฟ
เรียบร้อยตอนนี้นะฮะคุณผู้ชมเราได้มาทั้งหมด10ชิ้นแล้วนะครับวิธีการ craft ก็
นี่มาแล้วเอ็กเพียกลาว
เหมือนเดิมเลยนะฮะมึงใจเย็นดิเสียงมึงไม่ค่อยดีโค้ดมึงค่อยๆพูดก็ได้ใจเย็นนะ
มาแล้ว อะไร
โอเค
ไม่
วิธีการ craft ก็เหมือนเดิมเลยนะฮะคุณผู้ชมเพียงแค่เปลี่ยนแร่นะฮะให้เป็นบล็อกลาวาแค่นี้เองอ๋อ
ไม่ขวานมาแล้วขวานลาวามาแล้ว
เอ้ยไม่มึง craft เร็วกูว่าโกดเดี๋ยวกันนะกูยอมไม่ได้ว่ะกูยอมไม่ได้ว่ะเดี๋ยวกันนะ
แน่นอนดิวะ เออ
เราได้ pickaxe เรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็ต้องได้ขวานนะครับแล้วก็ได้พลั่วนะฮะขาดอะไรไปอย่างหนึ่งว่าโกดจอบปะเราต้องการจอบไงเราต้องใช้จอบในการพรวนดินถูกต้องไหมคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องใช้เพิ่มตรงนี้เพิ่มไป5นะครับ
ใช่แล้ว โอเค
แล้วก็ใส่ตรงนี้
เรียบร้อยครบโอ้โห
นี่อ๋อโคตรแรงถ้าเกิดเป็นดาบหินปกติทั่วไปนะคุณผู้ชม
นี่ ยังโหดดู
damage มันอยู่ที่5เว้ยพอเป็นดาบลาวาปุ๊บโอ้โหแม่งมี 8 damage เลยว่ะโอ้โหสุดยอดสุดยอดสุดยอดโอ้โห
อืม สุดยอด คู่มาเลยโอ้ย โอ้
เฮ้ยมันแรง
ใจเย็นนะ
หนักหนัก <laughs> อาการหนักอาการหนัก
เลือดใช่ใช่กันหนักเร็ว
โอเคโอเค
โอ้ย
โอเคแล้วถ้าเกิดขวานล่ะเอ้ยขวาน7เองอ่ะทำไมขวานน้อยจังวะแต่
น้อย น้อยกว่าดาบอีกจริงๆอืม
ใช่และอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเป็นขวานหินนะคุณผู้ชมแม่งมี9 damage อะโกดแต่ว่าอันนี้แม่งมีแค่7
อืม
damage อะโอ้โคตรกระปูบเลยอะเอ้ยแต่ว่าขุดไวขึ้นนะเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ถือว่าไปเลย
ดีแล้วดีแล้วดีเลย
ใช่ถือว่าอะไรน่าสนใจเอ้ยโกดแล้วสรุปแล้วไอ้ในถ้ำที่มึงไปผจญภัยเนี่ยมันมี
ว่า
monster เพิ่มปะเราอยาก
มีนิดเดียวมีแค่
เอ้ย
creeper เมื่อกี้
อ๋อโหเราอุตส่าห์อยากผจญภัยมากๆเลยนะฮะแถวนี้ไม่มีอะไรให้เราตีเลยว่ะโกดโคตรแย่เรามาไกลเกินไปว่ะเพื่อนเรามาไกลเกินความเจริญมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม
<laughs> ใช่เลย ไม่มีอะไรเลยครับ
เฮ้ยตรงนี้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 ช่องปะตรงนี้ตรงนี้อาจจะเป็น
นั่นแหละ
ถ้ำก็ได้นะโกดนะเฮ้ยใช่ว่ะโกดอู้
จบเลย
ไปโกดเดี๋ยวเราจะให้เกรมเมอร์โกดนะฮะเป็นคนนำทางเราไปว่าโกดเนี่ยมันมี torch นั่นเองนะครับเฮ้ยระหว่างทางโกดเก็บเหล็กด้วยเพื่อนเก็บเหล็กด้วยโอเค อ้าว
ใจเย็น
อ้าว what the fuck โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้คุณผู้ชมฮะโอ้ไอ้โกดกลัวมึงอาจจะต้องลุยเดี่ยวแล้วล่ะเพื่อนนะว่าดูทรงแล้วดูทรง
เอาเลย เออ อย่า
ดูทรง
อย่า
โอ้โห
เออ
ดูจากทรงแล้วผมคิดว่าผมน่าจะสู้ไอ้โก
เออ เออ
ช่วยโกดไม่ไหว โอ้ my god โอ้
เออ
my god โอเคฮะคุณผู้ชมดูเหมือนกับคุณผู้ชมน่าจะเห็นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าอุปกรณ์ลาวาของพวกเราสองคนเนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแกร่งมากขนาดไหนนะฮะแต่ทำไมกูว่ามันกากกว่าไอ้นี่วะมันกากกว่า
แล้ว เนี่ยเหรอ
อุปกรณ์น้ำวะ
ไม่รู้กัน
กูอุปกรณ์น้ำมันแข็งแกร่งกว่านะโกดนะหรือว่ากูคิดเองก็ไม่รู้นะโกดแต่ว่าโอเคดูเหมือนกับว่ายังไง damage ของดาบเนี่ยมันก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับผมแล้วก็ชอบพวกเราทั้งสองคนนะครับก็อย่าลืมไลค์นะฮะแล้วก็อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามหรือกด
เออ เออเออ เออ ใช่ ใช่ผมพูด เออ เออ
subscribe พวกเราสองคนกันด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอ๋อกดกูไม่ไหวแล้ว
ครับผม
ขึ้นไปเร็วขึ้นไปเร็ว
อ้าว ถอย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 
โอเคก็วันนี้นะครับพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ